สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาลดไซส์เสื้อตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นเสื้อตัวหลวมนะคะ เราจะทำให้มันเป็นเสื้อเข้ารูปแบบในรูปนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ เราต้องรู้ว่าเราจะลดสเปคเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เราจะปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ซิปด้านข้าง เราจะเลาะงานออกมาเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ แบบในรูปนี้เลย จากนั้นนะคะ จีบตรงอก ตรงด้านหน้าด้านหลังนี่เราเลาะออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการวัดสเปคที่เราต้องการนะคะ การบวกหลวมนะคะ เริ่มบวกได้ตั้งแต่ 3 นิ้วนะคะ อก 3 เอว 3 สะโพก 3 นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ การบวกหลวมนี่คือแล้วแต่ลูกค้าด้วยนะคะคือลูกค้าแต่ละคนความชอบความหลวมความแน่นจะไม่เหมือนกันนะคะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็ทำการตัดแต่ง ตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดให้มันเป็นทรงเว้าเอวนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการเข้ารูปนะคะ วัดไหล่ลูกค้าไว้ด้วยนะคะเวลาวัดตัวนะคะ ให้เราวัดไหล่ วัดอก วัดเอว วัดสะโพกนะคะ เราวัดจากไหล่ลงมาประมาณ 7 นิ้วนะคะ แล้วเราก็จะตัดแต่งวงแขน วงแขนเสื้อนะคะ เวลาเราตัดเจียนเสร็จแล้วจะอยู่ประมาณ 9 นิ้วนะคะ รวมสุดผ้าเลยนะคะก็คืออย่าให้มันน้อยกว่า 8 นิ้วนะคะ วัดครึ่งหนึ่งนะคือ 8 นิ้ว รอบก็คือ 16 นิ้วนะคะ ทำการวัดไหล่นะคะ ตัดแต่งให้เท่ากัน เอาวงแขนวัดกันด้วยนะคะ ให้สองข้างเท่ากันตัดเจียนนะคะชิ้นหน้าต้องเว้าเข้านิดหน่อยนะคะ ตรงบ่า ให้วัดบ่าหน้าบ่าหลังลูกค้าไว้ด้วยก็ดีนะคะ เวลาเราตัดแต่งงานเราจะได้รู้ จากนั้นนะคะ เราก็กัดเข็มหมุดตรงป้ายไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาวาดแต่งเกล็ดหรือว่าจีบกลางตัวใหม่นะคะส่วนมากเราจะชอบเรียกว่าจีบนะคะ ตีตรงลงมาหาชายเลยนะคะ เราจะวัดจากวงแขนขึ้นไปประมาณ5เซนนะคะ เพื่อกำหนด จุด ของปลายเกล็ดนะคะ แบ่งครึ่งกลางหลัง ความห่างนี้เริ่มได้ตั้งแต่ 18 19 หรือ 20 เซนนะคะ ทำเหมือนกันกับชิ้นหน้าตีตรงลงมา ทำการเย็บนะคะ ยิ่งเย็บเกล็ดใหญ่เอวก็จะยิ่งเว้าเยอะนะคะ ถ้าเย็บ เล็กก็เอวก็จะ ใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ยช่วงที่เรากินเข้าไปในตัวเสื้อ ให้ใช้สายตาเรามองนะคะว่าประมาณไหนสวยนะคะ อยู่ที่สายตาช่าง ตรงนี้เราก็ปิดตายเลยนะคะ เย็บซ้ำนิดหน่อยนะคะ การ ได้ขาดได้แตกนะคะ วัดวงแขนนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดแต่งแขนใหม่ หัวแขนนี้ก็ใช้สายตามองนะคะ ประมาณไหนสวย เราก็วัดสอบนะคะ ว่ามันจะได้ เท่ากับ วงแขนเสื้อไหมนะคะ ตรงนี้เราจะใช้ประมาณ 7 นิ้วนะคะ ความกว้างต้นแขน ปลายแขนนี้ก็อยู่ที่ 5 นิ้วครึ่งถึง 6 นิ้วนะคะ ทำแขนที่แบบว่าใส่สบายๆนิดนึงนะคะ ตัดแต่งด้านหน้านิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เป็น แขนด้านหน้านะคะ แขนด้านหน้าจะเว้ากว่าแขนด้านหลังนะคะ ทำการเข้าแขนนะคะ เข้าให้ถูกทางด้วยนะคะ แขนหน้าแขนหลังดูดีๆ ซิปนี้นะคะเราจะติดซิปที่ ด้านซ้ายนะคะเวลาใส่ การติดซิปนี่ก็แล้วแต่นะคะว่าความชอบของลูกค้าถนัดด้านไหนนะคะ จากนั้นก็ทำการโค้งแขนนะคะ เริ่มแรกเราจะ เนาข้างก่อนนะคะเราจะยังไม่เปิดติดซิปเลยนะคะ เราจะเนาข้างเพื่อดูทรงงานก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กลับตัวเสื้อออกมาวัดสอบดูงานเรานะคะ ว่าได้ที่ต้องการหรือยัง ถ้าได้แล้วนะคะเราก็จะมาโค้งแบบตะเข็บ ข้างซ้ายเวลาใส่นะคะเพื่อที่เราจะเอาไปไว้ใส่ซิป อีกข้างหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องแบนะคะสามารถติดได้เลย โค้งชายไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ ย้ำนะคะการบวกหลวมนี่แล้วแต่เราชอบนะคะแล้วแต่ลูกค้าชอบ อยู่ที่สายตาช่างมองนะคะ แต่ถ้าไม่รู้หลักเลยก็บวกที่3นิ้วนะคะอก3เอว3สะโพก3ประมาณนั้นนะคะเป็นแค่เริ่มหลักเริ่มต้นนะคะถ้าเกิดว่า มันหลวมไปหรือว่ามันเล็กไปอันนั้นก็คืออยู่ที่ความชอบของลูกค้านะคะ แล้วก็ ซิปที่เราจะติดนี้มันจะต้องเป็นซิปที่ยาวนะคะแต่ว่า เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวสั้นนะคะซิปที่เราใช้ก็เป็นซิป9นิ้วนะคะ เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีข้างเดียวนะคะเพื่อเราจะติดซิปซ่อนนะคะ การติดซิปซ่อนนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เวลาติดก็ อย่าดึงผ้านะคะ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ ถ้าเราดึงมาก ดึงตึงไปหรือว่าหย่อนไปมันก็จะมีปัญหาได้นะคะ วางธรรมชาติแล้วก็ส่งงานไปข้างหน้านะคะ อย่าให้มันย่น ดึงหัวซิปขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีธรรมดาเพื่อที่จะเนาซิป พับชายนะคะ สังเกตการพับชายเรานะคะ เราจะ หักหัวซิปขึ้นนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ราคางาน เริ่มได้ตั้งแต่100นะคะ เพราะว่าเราเพิ่มซิปให้ลูกค้านะคะ120 150 180 อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่ ช่างกับลูกค้าตกลงกัน เรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาเป็นหน้าตางานประมาณนี้นะคะ วัดสอบ ว่าได้สเปคที่ลูกค้าต้องการไหมนะคะ โอเคนะคะ